ฮัลโหลดูเซ็ตสวัสดีครับเป้คร
สวัสดีครับ บััมครับ
บ
ครับผมวันนี้เรา
อ่า
อะไรเอ่ย
คือ
อืม
วันนี้มันประมาณวันที่ สิบหก สิบเจ็ด
อืม
กุมภา
อืม
ครบรอบหนึ่งเดือนช่องแล้ว คุยกันหน่อย
ผมเห็นนานแล้วนะ เดือนเดือนหนึ่ง
ผมว่า รู้สึกว่านานเหรอผมรู้สึกว่าแป๊บเดียวเองเออเออรู้สึกไม่ตรงกัน
ครับ เอาเหรอ
คือ อันนี้เอออธิบายคลิปนี้ก่อน เดี๋ยวคนงง คลิปเนี้ยไม่ไม่ไม่ได้คุยกันเรื่องหนังนะ ไม่ได้คุยกันเรื่องภาพยนตร์
อืม ครับ
ไม่ได้คุยกันเรื่องซีรีส์
ครับ
อันนี้คุยกันว่า เฮ้ย เราฉลอง
อืม
anniversary ช่อง
ครับ
ครบรอบหนึ่งเดือน เออ เดี๋ยวจะมีขอบคุณคอมเมนต์
อืม
เดี๋ยวจะมีอธิบายนู่นนี่นั่นว่าทำช่องมาอะไรเออเนี่ยนะคือใครที่แบบอยากดูเกี่ยวกับภาพยนตร์ เกี่ยวกับซีรีส์ อันนี้ไม่มี
ครับ
คลิปนี้ไม่มีใครที่ขี้เกียจฟังข้ามเลย
ครับ
แต่ว่าฟังก็ได้เออ
<laughs> ครับ
ฟังก็ได้ คุยกัน คุยกัน
คุยกันครับ
คุยกัน คุยกัน ผมมองว่ามันเป็นการ anniversary อ่ะ
อืม
มันครบช่องเนี่ยหนึ่งเดือนแล้ว
ครับ
คือเริ่มทำจริงๆเลยอ่ะ สิบหก มกรา
ครับ
วันเกิดผม
อืม
เริ่มทำตอนวันเกิด
จำง่ายเลย
จำง่ายมาก อันนี้มันครบเดือนหนึ่งแล้ว
ครับ
คุณบั๊มเหมือนเหมือนนานเหรอ
อืม
ผมว่าแม่งแป๊บเดียวเอง <laughs> ผมว่าอะไรวะเนี่ยเดือนนึงแล้ววะเนี่ย แบบเร็วมากอะผ่านไปแบบว่า วูบหนึ่ง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวคุยกันเรื่องอะไรบ้างวันนี้
อ่ะ วันนี้มาพูดถึงว่าทำไมถึงทำช่องนี้ขึ้นมา
เออเล่าหน่อย
ครับ
เล่าแบบสั้นๆย่อๆ คือเราเนี่ยคุยกันเรื่องช่อง YouTube เนี่ย คุยเป็นปีแล้ว
อืม
อยากทำมาตั้งนานแล้ว
ครับ
คือต้องอธิบายอย่างงี้ มันเก๋ไง
อืม
คือแบบคนแบบสมมติเพื่อนถามหรือใครถามใช่ป่ะเฮ้ยมึงแบบ
อืม
hobby มึงอะงานอดิเรกมึง
อืม
ทำอะไรวะโหยูทูบเบอร์
อืม
<laughs> ฟังแล้วมันแบบมันเฟี้ยวอ่ะ มันแบบ swag คือแบบเฮ้ยมีช่องเป็นของตัวเองว่ะโอ้โหแบบ
อืม ครับ อืม
กูแบบเวลาว่างเหรอทำช่อง YouTube โอ้โหคือมันฟังแล้วมันเท่
ครับ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเก๋
อืม
มันเป็น hobby ที่แบบมันเจ๋งอ่ะ
ครับ
มันเฟี้ยวเออมีช่องเป็นของตัวเองเออ
อืม ครับ
ทีนี้เราก็เลยคิดกันว่าทำอะไรดีวะ
ทำอะไรดี
<laughs> งง ตอนแรกเนี่ยโหโจทย์เนี่ยยุบยับเลยนะ จะทำนู่นจะทำนี่จะทำกินโชว์ดีไหมว่าม็อกบังก็กินไม่เก่งอีกทำอะไรดีวะ
อืม
คือแบบโอ้โหคิดเยอะ สุดท้ายเออเว้ย หนังดีกว่า
ครับ
คุณบ้ามก็ชอบดูอยู่แล้วแต่จริงคุณบ้ามเนี่ยสายเกม
ครับ
เกมเมอร์แต่ว่าหนังเนี่ยก็ดูเยอะ
อ่า ครับ ครับ
ผมเนี่ย ผมเนี่ยเอาหมด แต่จริงถ้าหลักๆ ผมเลยจริงๆผมสายการ์ตูน
อืม
ผมมังงะ
ครับ
ผมสายญี่ปุ่น จริงๆก็อยากทำช่องมากเลยนะ
อืม
มังงะอนิเมะญี่ปุ่นอะแต่บอกตรงนะทำไม่ไหวแล้ว
อืม
ช่องนี้ช่องเดียวก็แบบว่าหมดเวลาชีวิตแล้วไม่ไหวโหทำช่องนี่ยากกว่าที่คิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันตอนท้าย
ยากกว่า ครับ
ก็เลยเฮ้ยทำอะไรดีเฮ้ยชอบหนังเหมือนกันทั้งคู่คือมันเป็นสิ่งที่ตรงกัน
อืม อืม ครับ
คือถ้าเป็นเรื่องเกมเนี่ยคุณบัมถนัดคนเดียว
ครับ
ผมก็เล่นแต่ว่าไม่เยอะเท่า
อืม ครับ
หรือถ้าทำเรื่องแบบมังงะอนิเมะเงี้ยคุณบัมก็จะไม่ค่อยถนัด
อืม ครับ
คือดูแต่ไม่เยอะเท่าผม
อืม ครับ
เฮ้ยเอาหนังดีกว่าว่ะมันดูพอๆกันเออเออมันใกล้เคียงคือผมเนี่ยบ้าดูหนังเนี่ยบ้าดูทีวีซีรีส์เนี่ยตั้งแต่เด็กละ
อืม ครับ ครับ
เด็กวัยรุ่นยันทุกวันนี้แก่เนี่ย
อืม
ดูตลอด
อืม
คือรู้สึกว่าเอาเรื่องนี้ดีกว่าเราแบบข้อมูลเยอะเว้ยแน่นเออกล้าพูดกล้าอธิบายกล้าเล่าเพราะว่าค่อนข้างแบบดูเยอะชอบชอบ
อืม ครับ
รักหนังเออตัดสินใจเออทำช่องนี้เว้ย
อืม
แผนนะจะทำเป็นปีแล้วเออแล้วก็แบบติดนู่นติดนี่ติดนั่นคือปัญหาชีวิตเยอะเออแต่เสร็จว่าปุ๊บอ่ะตอนนี้แบบลองอ่ะคืออยากลองก็เลยเฮ้ยเอาวะทำเลย
อืม ครับ
ทีเนี้ยก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยโอ้โหตอนณตอนนี้เลยนะ feedback มันดีอยู่ที่คิด
ครับ
คือตรงเนี้ยต้องแบบขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณคนดูก่อนเลย
ครับผม
ขอบคุณคุณคุณทุกทุกคนเลย
ครับ
ที่อาจจะเพิ่งมาเจอช่องเราเมื่อสองคลิปที่แล้วก็ได้
อืม
หรืออาจจะลุยดูกันมาตั้งแต่แบบคลิปแรกเลย
ครับ
preview ในคลิปหนึ่งเลยนะ
ครับ
เราไม่เคยลบคลิป
อืม
คือ preview WandaVision เนี่ย
ใช่
อันนั้นนะแบบลองเลยมั่ว <laughs> เอาวะทำเลยทำแบบมั่วเลยยอมรับเลยว่ามั่วมั่วจริงคือแบบว่าอยากทำอะไรทำเลย
ครับ อืม
ตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยเออแต่ว่าเราไม่ได้ทำแบบเผานะ
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ทำแบบส่งเดชส่งดัน
ครับ
คือนี้บอกกันเลยว่า pre-pro เราก็เตรียม
อืม
pre-pro หมายถึงว่าเอ่อ pre production
ครับ
การเตรียมตัวก่อนที่จะทำ production
อืม
เราเราคิดก่อนทำอะไรดีคลิปนี้จะทำอะไรจะพูดเกี่ยวกับอะไรทุกอย่างเราเตรียมตัวหมดมีโพยมีสคริปต์ตลอดเนี่ยแค่ไอไอคลิปนี้ก็ยังมีโพยเลยคือให้เห็นเลยว่าเออเราเตรียม
<laughs>
pre-pro เราเราเตรียม production production ก็ก็พยายามทำให้มันดีที่สุด
อืม
คือคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเสียงมันไม่ค่อยชัด
อืม
หรือภาพมันไม่ค่อยชัด
อืม
ก็อันนี้คือสุดชีวิตแล้วเออต้องบอกกันเลยว่าไม่ไม่งบประมาณเราน้อยเออ
ครับ เท่าที่ไหวอยู่ตอนนี้
อืมอันนี้คือคือสุดชีวิตที่แบบดีที่สุดแล้วเออซึ่งก็คิดว่าเออก็พอได้อยู่เว้ยเออแล้วก็
อืม ครับ อืม
post pro
ครับ
post pro คือ post production
อืม
ผมเนี่ยตัดต่อเองกับมือ
ครับ
คือบอกเลยตัดคลิปไอ้คลิปยาวๆอ่ะโอ้โหหลายชั่วโมงนะคือไม่ใช่หมูนะอันนี้เล่าเล่าคุยกันฟังชวนคุยชวนคุย
<chuckles> ครับ
ว่าไอ้คลิปที่แบบหลังๆที่มันเป็นชั่วโมงอ่ะ
อืม
spoil สี่ห้าหกอ่ะ
อืม
ผมตัดทีอ่ะหกเจ็ดชั่วโมงนะ
อืม
อ้วกแตกเลยนะคือต้องแบบซอยไอ้ที่พูดผิดพูดถูกอีก
ครับ
บางคนจะมองเฮ้ยพี่แม่งพูดคล่องจังวะ
อ่า
ผิดเยอะเลยตัดทิ้งเยอะโอ้โหพูดผิดพูดถูกเนี่ยเยอะ
ครับ
ทิ้งเยอะ
อืม
ลบเยอะเออให้มันแบบ flow ที่สุด
อืม
เพื่อให้แบบว่าให้คนดูฟังดูเนี่ยมันแบบมันลื่นที่สุด
ครับ
คือเราบอกว่าเออเราเน้นเราตั้งใจทำจริงๆเพราะว่าเราอยากให้ช่องเราเอออย่างน้อยมันก็แบบให้มันทำแล้วทำแล้วมันดีหน่อย
ครับ อืม
ทำแล้วรู้สึกว่าเออให้มันเข้าท่าเว้ย
ครับ
ทำแล้วมันแบบไม่โดนด่าเยอะเออโดนด่านิดๆหน่อยๆไม่มีปัญหาอย่าโดนเยอะเออ ก็เลยแบบเออตั้งใจทำอ่ะปุ๊บพอเราทำเนี่ยแน่นอนเราแบบมือใหม่
อืม
ใหม่มาก
ครับ
นี่เพิ่งเดือนเดียวเอง
อืม
คือหลายๆคนเออมันเคยมีคอมเมนต์ทักผมมาด้วย
ครับ
คุณรู้สึกคุณนาคีภูน้ำเพชรเออเออเออถามผมมาว่าแบบว่าเฮ้ยเราเคยเป็นแบบนักวิเคราะห์อะไรกันมา
อืม อืมอืม <laughs>
ไม่ใช่
ครับ
บอกเลยว่าสายอาชีพนี่ไม่ไม่เกี่ยว
อืม
กับเรื่องทำช่องทำช่อง YouTube เลยคนละเรื่องคนละเรื่อง
ครับ อืม
แต่ว่าอาศัยแบบว่าให้ลองดูทำดูลองผิดลองถูก
อืม อืม
ทีนี้อ่ะพูดถึงลองผิดลองถูก
ครับ มา หัวข้อต่อไปที่เราจะพูดถึงคือ
เออ
คอมเมนต์
อ่ะทีเนี้ยมีมีมีน้องผู้หญิงคุณผู้หญิงเนี่ยทักเรามาเรื่องแบบบางทีผมเนี่ยใช้คำแบบ
ครับ
adjective
อืม
คำคุณศัพท์บางคำ
ครับ อืม
ที่มันไม่เหมาะสม
ครับผม
กับนักแสดงผู้หญิง
อืม ครับ
กับตัวละคร
อ่า
ผู้หญิง
อืม
อ่าเนี้ยขออนุญาตอ่านชื่อนะครับคุณปังปุริเย่
อืมอืมอืม
วาตานาเบะไอโกะอันนี้ทักมาคนแรกเลยเออเรื่องแบบ
อืมอืม ครับ
adjective ของดรดาซี่ที่ผมชอบไปเติมอะไรบางอย่าง
ครับ
ซึ่งตรงนี้เห็นด้วย
อืม
คืออ่ะผมอ่านที่ผมตอบคอมเมนต์เลยนะ
อ่ะ
ขอบคุณมากที่คอมเมนต์มาติกัน
อืม
เออเพราะว่าถ้าคุณไม่บอกผมก็ไม่รู้เออ
อืมอืม
ตั้งใจให้เป็นมุกขำขันคือผมเนี่ยพยายามให้มันเป็นแบบโปกฮาไปให้มันแบบตลก
อืม อืม
เออโดยที่ผมไม่ได้คิดถึงมุมนี้เลยเอออันนี้อันนี้ยอมรับเลยว่าจริง
อืม ครับ
ไม่ไม่ได้นึกจริงๆอืมอืมยอมรับในความผิดพลาดตรงจุดนี้เลยคือตรงเนี้ยไม่มีปัญหาบอกมาเนี่ยถ้าผิดเนี่ยเรายอมรับอยู่แล้วเอออันนี้อันนี้พลาดจริงเออยอมรับว่าพลาดขอโทษเออเพราะว่าไอ้คลิปเก่ามันแก้ไม่ได้แล้วแต่ต่อไปในอนาคตเนี่ยแก้แน่นอน
ครับ ครับผม ครับ อืม ครับผม
อย่างคลิปตอนหก
ครับ
คลีนเลย
อืม
เออตรงนี้ที่ทักมาผมลบออกเลยคือแบบ
ครับ
เซ็นเซอร์ตัวเองเออ
อืม
clean เลยแล้วอ่ะขอบคุณที่เม้นมาบอกกัน
อืม
ขอบคุณจริงๆ
ครับ
คือถ้าไม่ทักเนี่ยไม่รู้ตัวนะเอออันนี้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 พูดแบบจากใจจริงๆเลยว่าแบบว่าเฮ้ยขอบคุณที่ทัก
ครับ อืม
อย่างคุณบ้ามยังพูดเลยว่าเออว่ะถ้าน้องเขาไม่ทักเนี่ยเราไม่รู้เรื่องเลยนะ
อืม
เราแบบไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวพูดไปโดยแบบไม่รู้ตัวเออเออ
อืม คิดว่าจะเป็นมุกตลก
เออ
อืม
คือมามองมุมนี้เออใช่มันเหมือนคล้ายๆแบบ sexually harassment
อืม
ทั้งนักแสดงทั้งตัวละครเอออันนี้อันนี้อันนี้เห็นด้วยอ่ะแล้วก็มีน้องอีกคนนึงอันนี้ขอขออนุญาตเรียกน้องเพราะว่าเรียกเราพี่เออคุณนิกซี่
ครับ อืม ครับ ครับผม
นิกซี่
อืม
ทักมาเรื่องเดียวกันเรื่องดรดาซี่นะเรื่องเดียวกันแล้วก็มีอีกคำหนึ่งอีกผมไปแบบไป
อืม
body shaming โมนิก้าเกี่ยวกับเรื่องทรงผมเออในเรื่องอย่างนี้เออซึ่งเป็นสิ่งที่ทักมาเนี่ยประเด็นเดียวกันอ่ะผมก็เลยยกคำตอบเมื่อกี้ไปตอบน้องเขาว่าเออเหมือนเมื่อกี้เลยคือแบบยอมรับในข้อผิดพลาดต่อไปแก้ไขแน่นอนขอบคุณที่เม้นมาบอกกัน
อืม ครับ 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 อืม ครับ อ่ะ
น้องนิกซี่เนี่ยก็ต้องชมว่าเออดี
ครับ
ที่เตือนกัน
อืม
ที่บอกกันแล้วน้องเขาเนี่ยน่ารักด้วยพิมพ์มาแบบน่ารักเหมือนเหมือนคุณปังปุริเย่เมื่อกี้เลย
อืม
คือน้องนิกซี่เนี่ยเขาบอกว่าเออคือเขาเป็นแบบเหมือน เอฟ ซี ช่อง
อืม
เขาก็ไม่อยากให้ช่องเราเนี่ยโดนด่าโอ้โหเนี่ยขอบคุณ
ครับ ครับ
รู้สึกเลยว่าเฮ้ย หวังดีกับช่องเออเออเออคือช่วยเรา
ครับ อืมอืม
ช่วยแบบเฮ้ยแบบสมมุติแบบต่อไปช่องเรามันโตขึ้นกว่านี้เดี๋ยวมันจะโดนโดนด่าในประเด็นนี้เออตรงนี้รู้สึกเลยว่าเฮ้ยดีมากที่ที่รีบทัก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นต่อไปในอนาคตเนี่ยเออเราเราจะได้ไม่โดนประเด็นนี้ละเพราะเราหลบตัวเองละเออเราเราเซ็นเซอร์ตัวเองละ
ครับ อืม อืม
อันนี้ขอบคุณทั้งคู่เลย
ครับ
น้องปังปุริเย่กับน้องนิกซี่เออทั้งสองคนเลยว่าแบบเฮ้ยขอบคุณ
ครับ อืม
ที่ที่บอกกันอ่าโอเคอ่ะพูดถึงคอมเมนต์
ครับ ครับ
มีน้อง บี อาร์ แซด was here
อืม
อ่าน้องคนนี้น่ารักมาก
อืม
อันนี้แบบ add Facebook คุยกันแล้วเออเออน้องเบสน้องเบสเขาแนะนำแนะแนะนำตัวมาแล้วเออผมชื่อเบสนะครับพี่ๆสวัสดีน้องเบส
อืมอืม ครับ อืม
เบส hello
ครับ
เออ
อ่า พูดถึงน้องเบสแล้วเรามาพูดถึง YouTube Partner กันดีกว่า
โอเคเอาให้เคลียร์เออเออเออเพราะตรงเนี้ยน้องเบสเขาทักเรื่องรายได้
ครับ ครับ
เราก็เลยต้องมองถึงเรื่อง YouTube Partner ก่อนอืมคือคือใครที่รู้อยู่แล้วก็ก็ไม่เป็นไรเออเอออันนี้เราพูดสำหรับคนที่ยังไม่รู้เพราะว่าหลายๆคนบางทีแบบไม่ได้ทำช่อง
ครับ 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 อืม
ดูอย่างเดียวเออเออหรือบางคนเคยทำช่องสมัยก่อนหน้านี้เออสมัยแบบก่อนยุคนี้ก่อนยุคปัจจุบันยุคที่มัน
อืม อืม ครับ
YouTube เขาแบบยังง่ายอยู่ใช่คำนี้เออ
ครับ
อันนี้เราอธิบายเรื่อง YouTube Partner ก่อน
อืม
คร่าวๆคร่าวๆคือต้องเคลียร์ก่อนว่าตอนนี้เลยตอนตอนนี้เลยเนี่ย
ครับ
ร้อยกว่า sub เนี่ย
อืม
viewer เริ่มมีแล้วเนี่ยคอมมงคอมเมนต์เริ่มเยอะแล้วเนี่ยเราไม่ได้รายได้นะ
ครับผม
คือคือไม่มีรายได้
อืม
เพราะว่าเปิดสร้างรายได้จากช่องเนี่ยยังไม่ได้
อืม
มันยังไม่ถึงเกณฑ์เขาเออคือบอกเลยว่า
ครับ
YouTube ยุคนี้เลยนะ
อืม
ยาก
ครับ
อ้วก
ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเปิดได้เลย
ง่ายกว่านี้เยอะ
ครับ
เปิดได้เลย
ครับ
คือแบบอัพคลิปอะไรก็ได้
เปิดเปิดช่องปุ๊บ
เปิดสร้างรายได้ได้เลยเปิด monetize เลยเออเป็นแบบคลิปนู่นคลิปแล้วเขาก็จะมาปิดคุณเองอะถ้าคุณทำผิดกฎเขา
เปิดสร้างรายได้เลย ครับ <laughs> ครับ
<laughs> ถ้าคุณเลอะเทอะเขาก็จะมาแบนมาบล็อกมาปิดช่องคุณเองอะเออแต่ยุคนี้ตอนนี้เลยเนี่ยไม่
อืม อืม ครับ ไม่ได้แล้ว
โอ้โหคือแบบ
ไม่ง่ายแล้ว
บอกเลยว่าแบบอ่วมอะ
ครับ
อ่วมอ่ะซึ่ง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 ตัวเลขผมขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันเออใครที่สนใจลองไป
อืม อืม
search ดูเยอะแยะเลย
ครับ
search Google เจอเลย
อืม
ว่าอยากทำ partner YouTube
อืม
เงื่อนไขมีอะไรบ้างโอ้เจอเลยเจอเลย
ครับ ครับ
และจะรู้เลยว่าช่องเราเนี่ยตอนนี้เลยเนี่ยห่างไกลความเป็นจริงมาก
<laughs> ครับ
เหมือนเราตอนเนี้ยเพิ่งเดินเปิดประตูบ้านเองอะ
อืม
เปิดประตูแบบเปิดล็อกประตูบ้านเดินออกไปยังไม่ถึงหน้าบ้านเลยเดินออกไปสามก้าวเองตึกตึกตึกแต่หนทางจริงๆอะนู่นขับรถไปหน้าหมู่บ้าน
ครับ อืม <laughs>
อีกไม่รู้กี่กิโลเลย
ครับ
คือคือเราอะอ่ะพูดกันตรงๆก็คือถ้าเป็น partner YouTube ได้ก็เอา
ครับผม
ใครจะไม่เอาถูกไหมเออมันก็เป็นสิ่งที่ดีเออมันก็แบบเป็นกำลังใจเป็นเขาเรียกอะไรเป็นต้นทุน
ครับผมอืม ครับ ครับ อืม
ในการทำช่องเออเออเออเป็นต้นทุนในการทำช่องเพราะทำช่องเนี่ยมันเหมือนไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายใช่ป่ะแต่จริงๆอะใช้ทั้งนั้นแหละ
ครับ อืม ครับผม
ค่าเน็ตค่ากล้องค่ารถคุณบัมขับมาค่ากินข้าวทุกอย่างค่าเวลาค่าเสียเวลา
อืม อืม
มันเป็นค่าใช้จ่ายหมด
ครับ
แต่ตรงนี้สำหรับคนที่ดูช่องเราอ่ะไม่ไม่มีปัญหา
ครับ
เราเราอยากทำให้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าทำเนี่ยอย่างที่บอกเป็นต้นคลิปอยู่แล้วมันสนุก
ครับ
มันเป็นความอยากทำ
อืม
เออมันเป็นแบบอยากที่จะมีช่องเป็นของตัวเองอยู่แล้วอ่ะทีนี้มันมีน้องเบสเนี่ยทักมาเรื่องรายได้ตรงนี้เลยอยากอยากเคลียร์
ครับ อืม อืม อืม
ให้รู้เรื่องก่อนว่าเออถ้าถามว่าอยากเป็น partner YouTube ไหมอยาก
ครับ
แต่ว่าหนทางเนี่ยยาวนาน
<chuckles>
ยาวไกลมากมากใช้คำนี้คือคือไม่หมู
ครับ ครับ
ผมบอกทุกๆคนเลยว่าที่ที่อยากทำช่องว่าทำเลย
ทำเลย
ลุย
ครับ
ทำเป็นเพื่อนเราเออใครที่แบบเผื่อคนดูดูช่องเรา
อืม อืม
คุณอาจจะไม่ต้องทำเกี่ยวกับเหมือนเหมือนเราก็ได้
อืม
ก็ทำที่คุณอยากทำอ่ะ
อืม
คุณถนัดเกมคุณก็ทำเกม
ครับ
คุณถนัดการ์ตูนคุณก็ทำการ์ตูน
ครับ
คุณถนัดกินคุณก็ทำกิน
ครับ
โอ้มันมีอีกเยอะแยะอยากมันมีอีกมากมายหลายไอเดียเลย
ครับ
ทำเป็นเพื่อนเรา
อืม
แล้วก็ลองแบบลุ้นไปด้วยกันเออลุ้นไปพร้อมกันเออคือตรงนี้ที่พูดเนี่ยต้องต้องเคลียร์ให้เข้าใจว่าเออเดี๋ยวบางคนที่ไม่รู้อาจจะมองว่าเฮ้ยช่องเป้บัมเนี่ยมันได้ตังค์แล้วเว้ย
ครับ อืม
ยัง
<chuckles>
อีกโอ้อีกยากอ่ะอีกอีกไกลแบบคือเราอาจจะแบบเลิกทำ
ครับ อืม ก่อนได้ตังค์ด้วยซ้ำ
ช่องมันอาจจะแบบหยุดไปก่อนที่แบบจะเป็น partner YouTube ก็ได้เอออันนี้คือเรามันอนาคต
ครับ ครับ
เราเราเราตอบอะไรไม่ได้เออแต่ตอนนี้เลยเนี่ย
อืม อืม
ลุย
ครับ
สู้อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้วกกลับมาเรื่องเรา
อืม
ใครที่อยากช่วยช่องเรา
อืม
สมมติดูเราอยู่เพิ่งมาเจอเราคลิปนี้เลยก็ได้
อืม
อาจจะเพิ่งมาเจอเราเฮ้ยมันชวนคุยอะไรวะเดือนหนึ่งอ่ะเพิ่งมาเจอเราสมมติแบบเอ้ยถูกชะตากันเออ
ครับ
วิธีที่ช่วยช่องเรา
อืม
ง่ายสุดๆคือแบบไม่ต้องแบบคืออะไรไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร
ครับ อืม
ไม่ต้องโดนหนง donate อะไรไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเราเราเราไม่เราไม่ได้มาคุยแบบเปิดโดน
อืม
donate ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อืม
วิธีที่ช่วยช่องเราไม่เสียค่าใช้จ่าย
ครับ
ง่ายดายมาก
อืม
กด subscribe ให้หน่อย
ครับผม
<laughs> อันนี้อ้อนเลย
อืม
กดติดตามช่องให้หน่อย
ครับ
กด subscribe ไว้ไม่เสียค่าใช้จ่าย
อืม
ฟรีแล้วก็ใครที่กดไว้แล้ว
อืม
ชวนเพื่อนมาอีกเอ้ยเฮ้ยช่องนี้เฮ้ยเราชอบว่ะ
อืม ครับ
ฝากกดให้เราหน่อยเออช่วยเรา
ครับ
นี่แหละช่วยเหลือเราได้แบบเยอะเลยเออหรือไม่ก็แชร์คลิปเราไปให้เพื่อนดูก็ได้
อืม
เออคือแบบเฮ้ยช่องนี้มันพูดเลอะเทอะดีเว้ยเออมันยาวดี
อืม ครับ
มันบ้าน้ำลายดีเว้ยมันแพร่มอะไรไม่รู้เลอะเทอะดีว่ะส่งต่อไปให้เพื่อน
อืม ครับ
นี่แหละช่วยเหลือช่องเราแบบเต็มเต็ม
อืม
ใช้คำนี้เลยเต็มเต็ม
ครับ
คือขยาย community ช่องเราไปให้หน่อย
ครับ
ส่งต่อให้เพื่อนส่งคลิปไปก็ได้
อืม
ส่งช่องไปก็ได้
อืม
หรือไปชวนเพื่อนมากดติดตามให้เราเลยยังได้เลยเออเฮ้ยช่องนี้เขาแบบต้องการความช่วยเหลือหน่อยณตอนนี้เว้ยจุดเริ่มต้นเว้ยเขาเพิ่งสร้างช่องเว้ย
อืม ครับ ครับ
เฮ้ยกด subscribe ให้เขาหน่อยเออเนี่ยได้เลยชวนเพื่อนมากดนี่แหละแค่นี้เองสิ่งที่เราขอความช่วยเหลือตอนนี้แค่นี้เลยง่ายมาก
อืม ครับ ครับ
คือไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องนู่นต้องนี้ต้องนั่นไม่ต้องแบบอย่างอื่นกับกับเราไม่ต้องเลย
ครับ
ดูเรา คอมเมนต์คุยกับเรา กดติดตามช่องเรา ชวนเพื่อนมากดติดตามช่องเรา โอ้โห เนี่ยแหละพลัง
สุดๆแล้ว
สุดๆแล้ว เพราะตอนนี้อย่างที่บอกเราทำด้วยพลังใจล้วนๆ
ครับ
ใช้เม็ดม่วง
<chuckles>
Power Stone
อืม
ล้วนๆ
อืม
หนึ่งเม็ดถ้วน ค่าใช้จ่ายติดลบช่างมัน
<chuckles>
สู้เว้ย เออ ลุยอ่ะพูดถึง
ครับ อ่ะ พูดถึงชื่อคอมเมนต์
อืม
คนซับแล้ว
อ่ะ อ่านเลยไหม
อืม
เอาเลยดีกว่า
มา
อาจจะมีอ่านผิดอ่านถูก
อ่า
เออ มีน้องคนหนึ่งเนี่ยจำแม่นเลย
ครับ
ผมไปอ่านเขาว่า อา ไอ ไอ
อ่า
คอมเมนต์มาบอกเราแล้ว
ครับ
น้องอาไอสวัสดี
<chuckles>
วู้ฮู้ อะไอ เห็นป่ะจำได้แล้วทีเดียว
อ่า ครับ
ทีเดียวรู้เรื่อง
ครับ
ผิดครั้งเดียวจำได้เลย
อืม
อ่ะ เอาชื่อคน sub ก่อนนะ
อืม
อ่ะ ตัวนี้อธิบายก่อน คือเวลาคุณมากดติดตามช่องเราเนี่ย
อืม
กด subscribe ช่องเราเนี่ย อันนี้เราก็เพิ่งรู้นะ เพราะเราเนี่ยมือใหม่
ครับ
YouTube มากคือบอกเลยว่าที่ทำช่องนี้ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างใหม่
อืม ครับ
ลองผิดลองถูก ตรงเนี้ยเลยก็เพิ่งรู้
อืม
ว่าคนที่ setting อ่ะ
อืม
privacy ไว้
อืม
ในในช่อง YouTube ของคุณนะ ไม่ใช่ของเราของคุณน่ะ
ครับ อืม
คุณจะมี Public
อืม
คือสาธารณะ
อ่า ทั่วไป
กับ private
อืม
คือส่วนตัว
อืม
ถ้าคุณเซตเป็นสาธารณะ
ครับ
Public เราเนี่ยเห็นชื่อคุณ
อืม
ว่าคุณมากดให้เรา เออ แต่ถ้าคุณเซตเป็น private
อืม
ซึ่งไม่เป็นไรเออส่วนตัวเราเนี่ยไม่เห็นชื่อ
ส่วนตัวอืม
เออ แต่เรารู้ว่าคุณกดให้เรา
อืม
เพราะว่าเลขอ่ะ มันเพิ่ม
ครับ
จำนวนตัวเลขเนี่ยมันเพิ่ม เออ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมอ่านเฉพาะ Public
ครับที่เราเห็น
จริงๆจริงๆอะอยากอยากอ่าน private ด้วย แต่ว่ามันมองไม่เห็นเออ
<chuckles> ครับ
อ่ะ Public นะ คนแรก Libertica
ครับ
อันนี้บอกเลยนี่เพื่อนผม ใน Facebook
อืม อืม
เออเอออันนี้ อันนี้ชื่อคุณอิด เออเป็นแบบสายแบบ
อืม
figure ผมบ้าพวก action figure ของเล่นเออเออคนต่อมา
ครับ
Music เอ็ม เจ Thailand
อืม
อันนี้เพื่อนผม
อืม
เพราะว่าแรกๆนะมีแต่หน้าม้า
ครับผม
ช่วงช่วงมึงเปิดช่องไง
ครับ
เราก็แบบบังคับ เฮ้ย กดให้กูก่อน
อืม
กดให้กูก่อน
อืม
คือไอ้ช่วงต้นๆเนี่ย ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะหน้าม้าเออเออเออ
ครับ
เอ็ม เจ นี่เพื่อนผมเลยโปรดิวเซอร์ทำเพลง
ครับ ครับ
เออ คุณ คุณ คุณหม้ออะไรอะไรชื่อเขาคุณหม้อ
ครับ
คุณหม้อ
อืม
ชื่อเขาก็บอกยี่ห้ออยู่แล้ว เออเออเออ
<chuckles>
คิมเดอะพาวเวอร์
ครับ
นี่เพื่อนกัน
อืม ชื่อคุณอีกแล้ว <chuckles> ครับผม
ดังด้วย คือตอนนี้เป็นวิทยากรอ่าเป็นแบบ
อ่า
motivational speaker เฮ้ย
ครับ
แบบเก๋เลย เป็นแบบอีกสายอาชีพหนึ่งอ่าอันนี้เพื่อนผมเลยคุณคิม
ครับ ครับ
อ่า โฆษณาให้แล้วนะ
<laughs>
ใครสนใจคิม The Power Boost Man นะ เข้า Facebook
ครับ
พิมพ์ว่าคิม K I M
อืม
Power Boost Boost หมายถึงแบบ boost คนอะ boost กำลังใจอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
Power Boost Man อ่า อันนี้โฆษณาให้ไม่ได้ตังค์
ครับ
อ่าฟรี
อืม
อันนี้เพื่อนกัน อ่า อันนี้พลากร ณ
อันนี้ก็คุ้น <chuckles> เพื่อนผมเอง
พัทลุง อันนี้ใคร ถึงบอกช่วงต้นๆเนี่ย มีแต่หน้าม้า
เออ
หน้าม้าเยอะ อันนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไร คุณอะไร ชื่อเล่น
ชื่อ
พลากรเนี่ย ชื่อเล่น
อ๋อ เบสเหรอ <chuckles> เอ้า
เบส เบส อ่า ทักทายหน่อย ทักทาย อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้คนแบบเออเป็นแบบคนอื่นละคุณเขมทิติกุลศิริอ่ะขอบคุณมากเซนบิสกิตอันนี้เพื่อนผม
ครับ อืม
ใน Facebook เป็นพวกบ้า เอ็น บี เอ เป็นผมบ้าบาสบ้าบาสอันนี้ชื่อคุณปาล์มคุณปาล์มนะปาล์มวันเดย์ <laughs> อันนี้เชียร์ทีมไอ้นี่ดัลลัสแมฟเวริกโอ้โหผมจำได้ลูก้าดอนชิตผมเลเกอร์ผมโคบี้ไบรอันเออเอออ่ะต่อไปคุณบีลักกี้ขอบคุณครับอันนี้เพื่อนคุณบัมอ่านเลย
อืม ครับ อืม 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 อ๋อ สุธี บุญมนัส
บุญ เออชื่ออะไรชื่อเล่น
ไอ้เก่ง
อ่าแกทักทาย
<laughs>
อันนี้อันนี้เพื่อนเล่นเกมแบบสาย
ครับ
gamer gamer เอออ่ะ
ครับ เกมเมอร์ทั้งบ้านเลย
หลังจากนี้เริ่มไม่รู้จักแล้ว
ครับ
หน้าม้าเริ่มหมดแล้วเออหน้าม้าเริ่มหมดอ่ะขอบคุณคุณธนวัฒน์บำรุง เจ เอ็กซ์ โอ Channel อ่ะขอบคุณครับขอบคุณคุณจารุวัฒน์โอ้โหแป๊บนึงนะเสเสกากุลมั้งเออภาษาอังกฤษนะคือคือตรงไหนที่ผมติดขัดเนี่ยคือเป็นพิมพ์ภาษาอังกฤษ
อืม อืม
คือผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่ายังไงเออ
อืม
ถ้าผิดขอโทษด้วยขอโทษด้วย
ครับผม
ขอโทษด้วยที่แบบไปแบบอ่านชื่อผิด
อืม
คอมเมนต์มาบอกได้เออเออต่อไปคุณฮันเตอร์สองหนึ่งศูนย์หกขอบคุณครับคุณอามาดปานัน
ครับ ครับ อืม
อ่าคุณเกม อาร์ ที เอส จงเจริญ อาร์ ที เอส นี่เกมอะไรรู้จักไหม
อาร์ ที เอส ไม่แน่ใจ
คุณไม่ไม่ไม่คุณเหมือนกันอ่ะไม่เป็นไร
อืม
คุณแท็ก เจ ดับเบิลยู
อืม
คุณคองแคง
อืม
คุณลิวพีคุณฉัดทันเดชวายุกุลคุณชนยุทธบัวแย้มคุณโทนี่บีคุณน็อตครับอ่าแป๊บนึงอ่าเริ่มเยอะแล้วคุณอนุวัฒน์วรโยธาคุณธีรวุฒิคลิปไม้ทองคุณสาธิตแสงสัตราคุณโจ๊กเกอร์ไทยชนะอันนี้คนนี้คนที่ชอบโจ๊กเกอร์ผมแอบไปดูช่องมาอ่า
อืม
Ghost of Tsushima อันนี้ชื่อเกมเลยอันนี้เรารู้จักอ่าอ่าอ่าคุณ
ครับ อืม
Characters Diary Daily Daily
อืม
คุณวรวัฒน์มูลไทย
อืม
คุณปัตตพงศ์ทองจิตคุณโรบินโรบินสันมั้งโรบินแซนไม่น่าไม่มั่นใจนะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดคุณสบายสบายสไตล์ยายตุ๊กอ่ะอันนี้เป็นช่องผมแอบไปกดดูมาเกี่ยวกับทำกินอาหาร
อืม อืม ครับ
เออขอบคุณที่แบบ sub เราด้วยเออเออเกี่ยวกับแบบเหมือนแบบพาเที่ยวพากินอ่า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 คุณบอสสุยิมคุณแซซี่บอยคุณโจรัชภูมิแล้วก็สุดท้ายนะครับตอนนี้ที่เราเห็นชื่อคุณจารุกิจเพี้ยนพักโอ้ขอบคุณมาก
อืม อืม ครับผม
คือพลังพลังจริงๆคือถ้าไม่มี sub พวกเนี้ยเผลอๆเลิกทำแล้ว
อืม ครับ
เผลอๆเลิกทำช่องไปก่อนหน้านี้แล้วด้วย
อืม
นี่แหละทำให้ช่องเนี่ยมันมาถึงวันนี้ได้เลย
ครับ
คำนี้จริงๆ
อืม
อันนี้แบบไม่ไม่ได้โอเวอร์เลยไม่ไม่ได้แบบ acting เลย คือเรื่องจริงเลย คือช่องเนี่ยอาจจะแบบเลิกทำกันไปก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ เนี่ยที่มันมาไกลได้ถึงเดือนนึงเนี่ยโอ้โหเนี่ยทั้งนั้นเลย
ครับ
แล้วก็ทุกคนที่ไม่ได้ไม่ได้เห็นชื่ออีก
ครับ
พวก private
ครับ
subscriber อีกโหขอบคุณ
อืม ครับ
ขอบคุณแบบขอบคุณนะขอบคุณจริงๆอ่าอ่านอ่านชื่อคนคอมเมนต์หน่อยอ่ะอันนี้อันนี้รายชื่อคนคอมเมนต์อ่ะมาเหมือนเดิมคุณเพื่อนเพื่อนคุณบัมชื่ออะไรนะ
อืม พลากรครับ
เออชื่อเล่น
เบสครับ
เอออันนี้อันนี้รุ่นอันนี้น้องผม
อืม
นักกรบุญมงคลกูไอพี่มาดิเว้ย <laughs>
<laughs>
เอาเจมเจม
อ๋อ
เรียกเขาชื่อดิเจมส์วันเดย์เอ้ยนี่แบบอันนี้สนิทสนิทอ่าอันนี้อันนี้อันนี้
ครับ ครับ
top fan
อืม
รุ่นแรกๆเลยคือคนนี้คอมเมนต์บ่อย
ครับ
คุณนัทมาเก็ต
อืม
ขอบคุณมากยังกลับมาคอมเมนต์กันได้
ครับ
อันนี้ที่เราอ่านชื่อน้องเขาผิดน้องอะไออ่ามาแล้วอ่าแล้วก็คุณณภัทรบินสะอาดคุณน้องแบนซัว
ครับ อืม อืม
คุณหนึ่งสองสามสี่ตีเล็กมั้งอ่าผมผมไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจคนนี้ก็เม้นบ่อย
อืม
อ่าคุณหนึ่งสองสามสี่ตีเล็กนี่ก็มาบ่อยผมผมเนี่ยจำชื่อได้คุณสุรัตน์ชมบัวทองคุณเจียนาอ่าน้องนิกซี่มาละอ่านิกซี่ที่ที่เราชมไปแล้วตอนต้นคลิปว่าแบบเออขอบคุณที่แบบว่าตักเตือนเราเออท้วงติงกันมาเออคุณอีมาลซ่าคุณลี่คุณคุงอ่า
อืม ครับ อืม
คุณวรภาวงสวัสดิ์อ่ะน้องคนนี้ก็เม้นบ่อยอันนี้จำชื่อได้น้องวรภานี่ก็กลับมาคอมเมนต์กันต่ออย่าเพิ่งไปไหน
อืม
<laughs> คุณปังปุริเย่วัตนาเบ้ไอโกอันนี้ขอบคุณ
ครับ
ที่ที่ทักเราเรื่องคำไม่เหมาะสมมาเออคนแรกเลยอันนี้คนแรกเลยที่ทักเรามาเรื่องนี้ขอบคุณมากที่ทักเรามาตั้งแต่แบบเร็วๆหัววันเออยังแก้ไขทันอ่าอ่าคุณแป้งโกคุณแฮทอเวเคเทอร์
อืมอืม อืม อืม ครับ อืม อืม
คุณชลทีจันทาจีนคุณเมริด้าคุณนีโอไอซ์บีทอ่าอันนี้น่าจะทำเกี่ยวกับเพลงมั้งผมเห็นแบบแจกแบบพวกแบบเพลงแบบไม่ไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรอยู่อะไรประมาณนี้ผมเข้าเข้าไปดูช่องมาคุณกันมุหนึ่งเก้า
อืม
เอ็กซ์ เอ็กซ์ คุณเฟลอเดลิเดซี่นี่นี่แบบฝรั่งเศสเลยเออเก๋เลยนี่ชื่อเก๋มากอ่าคุณ
ครับผม
บี อาร์ แซด วอสเซียอันนี้น้องน้องเบสเออน้องเบสที่แบบทักห่วงเราเรื่องรายได้กลัวแบบพี่เบ้พี่บาไม่มีข้าวกิน
อืม
<laughs> เออนี่น่ารักมาก
อืม ครับ
นี่บอกเลยเฮ้ยขอบใจ
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้กล้าพูดนะเพราะรู้แล้วว่าเป็นน้องเออขอบใจมาก thank you มากเบสที่แบบว่าเฮ้ยห่วงช่องเราคือยังแบบผมบอกไปแล้วว่าเฮ้ยตามดูกันจนถึงเป็น partner YouTube ได้นะเว้ยเออหรือพี่อาจจะเลิกไปก่อนนะเว้ย
อืม <laughs>
<laughs> รอลุ้นคุณอ้ำก้องแก้มจอมแก่นคุณนาคีภูน้ำเพชรโอ้นี่ผมชอบคอมเมนต์นี้ คุณนาคีภูน้ำเพชรผมชอบสไตล์วิธีคอมเมนต์คุณว่ะ
อืม
ถูกใจ
ครับ
คือแบบน่ารักมุกแบบน่ารักอ่ะอ่านแล้วผมผมยิ้มออกเลยคือแบบคือคือคุณนาคีเนี่ยเคยทักมาแบบว่าเออแบบอยากดูเราอัพคลิปเร็วๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปพูดเรื่องช้าเรื่องเร็วเออเรื่องนี้อย่าลืมเออปึ๊บผมก็บอกไปว่าคอมผมเนี่ยมันอืดคือสเปคคอมผมแม่งแบบโบราณมากเก่าผม
อืม ครับ อืม ครับ อืม
render ทีเนี่ยอ้วกแตกไฟล์หนึ่งชั่วโมงนะ
อืม
ผม render ประมาณหกชั่วโมงอ่ะห้าหกชั่วโมงอ่ะคือกด
ครับ
render ปุ๊บนอนเลย
อืม
คือต้องใช้คำนี้คือมารอเนี่ยแบบตายอ่ะคือคุณนาคีเนี่ยเลยทักมาว่าถ้าเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเขาซื้อคอมให้ผมเลย
อืม ครับ
ห้ามลืมนะ <laughs> ถ้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจริงคอมผมนะคุณนาคีห้ามลืมผมสาธุขอให้คุณถูกสมพรปากแล้วก็อีกหลายเรื่องเลยคุณนาคีนี่พิมพ์เยอะอ่ะคุณโรบินสันเจ็ดหนึ่งเจ็ดอันนี้ก็น่ารัก
ครับ
คือเพิ่งมาเจอช่องเรายุคหลังๆละ
อืม
คอมเมนต์คุยปุ๊บกด subscribe เลยโอ้โหคือมันคือมันเด้งให้ผมเห็นใน
อืม
notification เออเออการแจ้งเตือนเออ
ครับ อืม อืม
เห็นเลยว่าคุณโรบินสันเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนี่ยคอมเมนต์ปุ๊บกด sub ปั๊บเลยโอ้โหเนี่ยขอบคุณ
อืม
thank you
อืม
คุณบอสชิโน่ Channel คุณกฤษดาโคจรคุณนาซีมโคลทีคุณโอภาสกิจภาสงคุณกิตติพงศ์พรเลิศคุณเดอะช็อกโกแลตคุณนนท์สิสีสีรายวิทย์มั้งไม่แน่ใจพอได้ผมผมขอโทษนะถ้าอ่านชื่อผิดขอโทษด้วยแล้วก็คนสุดท้ายนะครับณตอนนี้ที่เราเห็นชื่อคุณ เค ที เอส In Touch อ่าหลายๆคนเนี่ยผมจำได้แล้วก็ขอบคุณที่คอมเมนต์คือหลายคนเลยนะในเนี้ยคอมเมนต์ให้กำลังใจเรา
อืม ครับ
ส่งแรงใจมาเอออันนี้ขอบคุณจริงอ่านแล้วมันแบบมันมีแรงทำต่อนะคำนี้มันมีแรงแบบเฮ้ยลุยต่อเว้ยเออเออเออส่งกำลังใจกันมาชมมาอะไรมาคือแบบโอ้โหขอบคุณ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 มากยังมีข้อผิดพลาดอีกเยอะเพราะเราใหม่มากเดี๋ยวจะพยายามปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆให้คุณภาพของช่องเนี่ยมันมันดีขึ้นเท่าเท่าที่เราทำได้เออเมื่อกี้พูดถึงอะไรนะเรื่องเรื่องสุดท้ายทำช้าทำเร็วเออ
ครับ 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 อืม ครับ
คือมีหลายคอมเมนต์เนี่ยมาทักว่าเฮ้ยพี่แบบอัพช้า
อืม
ขอแบบเร็วๆหน่อยอยากอยากดูแล้วอย่างเงี้ยเออเออคือตรงเนี้ยเราก็อยากรีบแต่ทีเนี้ยเอาเอาที่ผ่านมาเลยนะคือเสาร์อาทิตย์เราไม่ค่อยว่างเออเสาร์อาทิตย์เราค่อนข้างติดธุระก็จะดูแบบคือเตรียม
อืม อืม ครับ
pre-production อะวันจันทร์นู่นเนี่ย
อืม
เออกว่ากว่าจะได้ดูกว่าจะได้เตรียมว่าจะพูดอะไรบ้างหัวข้อที่จะวิเคราะห์มีอะไรบ้างมันวันจันทร์เข้าไปแล้วเออเพราะมันก็เลยแบบเลยเถิดช้ามากว่าผมจะตัดต่ออีก
ครับ อืม อืม
กว่าจะ render ไฟล์อีกโอ้โหวันหนึ่งอะตัดต่อก็ครึ่งวัน render อีกครึ่งวันก็ข้ามไปวันนึงอีกมันเลยช้าหน่อย
อืม ครับ
ซึ่งตัวนี้เข้าใจจะพยายามแก้ไข
ครับ
ซึ่งมันก็จะจบอยู่แล้ว <laughs> เหลือเหลืออีกสามตอนเองเจ็ดแปดเก้าเดี๋ยวเร่งสุดชีวิตเลย
ครับ
เร่งสุดขีดเลยเร่งแบบคุณภาพไม่ตกด้วยเออเร่งแบบยังจะละเอียดเหมือนเดิม
อืม
คือจะแบบเก็บทุกเม็ดเหมือนเดิม แต่ว่าจะพยายามอัพให้เร็วที่สุด
อืม
คือเรื่องอัพเนี่ยคือต้องเข้าใจว่า คือเขาเรียกอะไรอุปกรณ์เราอะฮาร์ดแวร์เรา
อืม
มันได้แค่นี้อันนี้มันแบบสุดชีวิตละ <laughs> มันแบบสุดขีดของมันละเออเออเอออ่ะคลิปนี้คงประมาณนี้
ครับ อืม ครับ
คงประมาณนี้เออเออคุยกันคุยกัน เดี๋ยวเราคุยทุกเดือน
อืม
เดือนหนึ่งคุยทีนึงเออเดี๋ยวเดี๋ยวสองเดือนกลับมาคุยกันใหม่
อืม ครับ
พอถึงสองเดือนก็ลุ้นให้ sub เนี่ยมันเพิ่ม
อืม
ให้คอมเมนต์เนี่ยมีอีก
ครับ
มาอีกเออคือลุ้นให้ให้คืออะไร
อืม
community community ของช่องเนี่ยมันขยายออกไป
ครับ
แผ่ไพศาลออกไปเท่าที่มันจะไปไหวของมัน เออเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับ สิ่งที่จะช่วยเหลือช่องเราง่ายมากกด sub ชวนเพื่อนมากดติดตาม
ครับ
ส่งต่อให้เพื่อน
อืม
คอมเมนต์คุยกัน
อืม
ดูเราได้หมดเลย
ครับ
แค่นี้คือสำหรับเราเนี่ยคือแบบขอบคุณมากละ
ครับ
นี่คือแบบที่สุดของแจ้ละเออเนี่ยคือละพลังนี่ละเม็ดเม็ดม่วงเออเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งมาเจอช่องเราบางทีอาจจะเปิดมาเจอคลิปนี้เลยก็ได้
<laughs> อืม
งงเฮ้ยมึงคุยอะไรกันวะ <laughs> อันนี้เราเราย้อนหลังหน่อยมันแบบหนึ่งเดือนละหนึ่งเดือนละเออใครงงว่าช่องเราทำอะไร
อืม
ย้อนกลับไปดูเลย เกี่ยวกับหนัง เกี่ยวกับภาพยนตร์
ครับ
เกี่ยวกับซีรีส์
อืม
จริงๆก็จะทำให้มันเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าตอนนี้เท่าที่ไหว
อืม ครับ
แรงพลังมันมันประมาณนี้อยู่คือตอนนี้ขอประคอง
อืม
WandaVision ให้จบก่อน
ครับ อืม
เพราะว่าอันนี้มันเหมือนคล้ายๆแบบแบบคอนเทนต์หลักนะของช่องเราณตอนนี้นะตอนนี้เออต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อื่นๆอีก
อืมอืมอืม ครับ
จะพยายามทำให้ให้เยอะที่สุด
ครับ
เท่าที่ไหวเท่าที่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่มาเจอช่องเราเพิ่งมาเจอเราคลิปนี้เลยก็ได้ ถ้าแบบสนใจลังเล ไม่ต้องลังเลแล้วครับ ทุกคนอย่าลืม subscribe
Subscribe กด
กดไลค์กดแชร์
แชร์
คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ
สวัสดีครับหนึ่งเดือนแล้ว
สวัสดีครับ แชร์ไปให้เพื่อนนะจ๊ะ เออ thank you.